โอเค สวัสดีทุกคนด้วยครับผมวันนี้เดี๋ยวมา unbox นี่กันครับผม สักครู่หนึ่งนะ นี่เลยฮะโหมาแล้ว volume 4ของเราครับผมกับภาค EggHead นะผม One Piece นะฮะ อันนี้ก็จะมีชื่อว่า WCF One Piece EggHead Volume 4 นะครับผมนะ มาแล้วเซตนี้ต้องมีต้องเก็บนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเหล่าดรเวก้าพังแล้วก็เซราฟิมนะครับผมนะ แทบจะมาครบแก๊งเลยตอนนี้นะครับผมนะ เอาล่ะมา unbox กันนะครับ อันนี้มีถุงซีล โอ้ เดี๋ยวต้องแกะนะฮะ สักครู่หนึ่งนะ ลายสวยนะครับผม น่าเก็บ ล็อตไทยด้วยนะครับ อันนี้อยู่ราคาประมาณ 1,475 บาทนะครับผม อันนี้ของทางดีมทอยเลยนะครับผม ประมาณนี้ แกะกันเลย มาครับผม พร้อม unbox กันหรือยังครับ พร้อมแล้วก็จัดเลย เอาละตัวแรกของเราวันนี้ครับผม เป็นคุณดรเวก้าพังครับผม หรือว่าอีกชื่อหนึ่งก็ Stella นะครับผมนะ ตัว host หลักของเรานะครับผมนะ ลิ้นยาวสมองใหญ่ ยาว หัวแอปเปิล ใครจะเรียกยังไงก็อย่างนั้นนะครับผม เอาละมา unbox กันก่อนนะครับ แกะเลยจ้า ซึบ ดูซิว่ามีกี่ part นะครับผม แต่คิดว่า3 part นั่นแหละ โอ้ สวยดูดีฮะ3 part จริงด้วยนะครับผม มา แกะกัน โอ้ อันนี้เหมือนจะมีรอยฉีกอยู่แล้ว โอเค มาครับ ดูตัวโมเดลกันก่อนนะฮะ ขาดรเวก้าพังนี่เล็กอย่างกับข้าวเกรียบ โอ้โห มีรอยนิดหน่อย โอเค ไม่เป็นไร นี่ฮะหน้าตาแกก็ประมาณนี้นะครับผม คุณลุงหัวแอปเปิล SSG เท่อยู่นะครับ ดูหัวข้างในได้ไหม โบอยู่นะฮะ สีแอปเปิลสวยดีนะเนี่ย ใช้ได้อยู่ครับผม มาวางไว้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวประกอบทีเดียวกัน มาประกอบกันครับ เอาตัวกับเสาก่อนเลย โอเค อยู่ตรงนี้หมด เสียบเข้าไปอึ๊บ อึ๊บ ลองล็อกปั๊บเข้าได้เลย ตัวฐานมาฮะ เสียบเรียบร้อย ปรับองศานิดนึง อึ๊บ เสร็จแล้วครับผม ดรเวก้าพังของเราผม หรือ Stella เท่มาก ต้องมีต้องเก็บให้ครบเหล่าเวก้าพังแต่ละรุ่นครับผม แต่ละทรง แต่ละไซส์ ดูดีครับผม จัดเต็มเลยอะ โอเค มาตัวต่อไปกันดีกว่านะครับ ตัวต่อไปเป็นนี่เลย Vegapunk นะครับผมเป็นรุ่น1เวอร์ชัน1อันนี้ก็จะชื่อว่าซากะนะครับผม เอ้ย Shaka นะครับผมนะ มา แกะกันครับผม อันนี้ก็น่าจะง่ายๆครับผมยืนตรงๆเงี้ย3 part ชิวๆเลย ทั้งหมด3 part ครับผม โอเค ตัดกันครับ ดูตัวโมเดลกันก่อนนะครับผม เท่มาก จริงๆน่าจะมีโหมดเยอะกว่านี้เนี่ย เท่อะ ดีไซน์มันเท่อะผมชอบ แค่หมวกนี่ก็โอ้โหเอาใจไปแล้วนะครับผม เท่นะทำมาเล่นไปนะครับผมนะ ซากะ Shaka มา วางไว้ก่อนนะครับผม มาประกอบกันครับไหนก็ใส่ง่ายๆเหมือนกันเลย โอเค เสาเสียบ ปึ๊บ ดันเข้าไป แล้วก็ฐานมาครับผม ใส่ง่ายๆแน่นๆกำลังดีครับ เสร็จแล้ว ชิลมาก เสาอากาศงอนิดนึง ปรับได้ครับผม โอ้เท่อะแหมพระเจ้าช่วยกวยตาก มา ตัวต่อไปกันครับผม ต่อมาก็จะเป็นเซราฟีนครับผมนะ S-Snake ครับผม ร่างหัวก็จะเป็นแบบโบอาแฮนค็อกครับผมนะ ตัวต้นแบบ <laughs> เอาล่ะ มาแกะกันนะครับผม จริงๆก็อยากจะให้เซราฟีนมันตัวใหญ่กว่านี้นะ ตัวโมเดลมันอะ ต้องเก็บนะครับผม S-Snake แกะแล้วจ้า ไหนดูซิว่ากี่ part 3 part เช่นกันครับ ง่ายๆเลย อ่ะ ตัดกัน ดูตัวโมเดลกันก่อนนะครับผม นี่ครับผม S-Snake สีตาสวยดีอะ เด่นใช้ได้ครับผม ปีกกับไฟ ถ้าได้ฉีดแบบเหลืองส้มนะก็จะสวยอีกแบบนะครับผมนะ เหลืองส้มแดงไล่สีไป โอเค น้องมีเกิบ โอเค สวยดีครับผม ต้องเก็บอันเนี้ย โอเค น้องเม่ง ไป วางไว้ก่อน มาประกอบกันครับผม เอาเสากับนี่เลยตัวฐานตัวโมเดลซึบเสียบเข้าไป ง่ายๆฐานมาครับผม ปึ๊บดันโอ้โหง่ายเลยชิล เสร็จแล้ว ก็จะประมาณนี้ครับ ดูดีฮะต้องมีต้องเก็บให้ครบเลย โอเคมา ตัวต่อไปกันครับ ต่อไปนี่นะครับผมนั้นหนา S Shark ครับผม ดูดีแน่นนะครับผม S Shark ตัวต้นแบบก็จะมาจากของคุณจินเบย์นะครับผมนะเรากลุ่มหมวกฟาง พี่ใหญ่สุดเท่นะครับผม เอาละ แกะกันครับผม หนาๆงี้นี่ ทีเดียวเลยไหม โอ้ครบทรงเดียวเลยครับผม3 part โอเค มันต้องใหญ่ใหญ่ประมาณเนี้ย กำลังดีครับผม มาแกะกันครับผม นี่ตัวเท่าจินเบย์เลยหรือเปล่าเนี่ย ใหญ่อยู่นะ พระเจ้า ชอบรอบเลยตัวอะไรหนาๆเนี่ย สีตาก็ดูดีอยู่อาจจะมีแปลกนิดนึงนะผมกับการลงสี แต่ก็ดูดีแล้วนะฮะ ก็ปีกดูน่ารักดีนะครับผม โอเควางไว้ก่อน มาประกอบกันครับผม โอ้ ตัวเสาฐานเอาเสาใส่ก่อน ปึ๊บดันเข้าไปง่ายๆ ฐานมาจ้าเสียบปุ๊บ ลงล็อกอย่างรวดเร็ว ประมาณนี้ครับผมนะ S Shark ของเรา ดูดี ใช้ได้ โอเคครับผมมาตัวต่อไปกันดีกว่านะครับ ตัวสุดท้ายครับผม S Hawk ครับผม ตัวต้นแบบก็มาจากคุณ ราคูมิฮอคนะฮะ เรามาแกะกันครับผม ตาเหี่ยวในร่างเด็ก อันนี้ก็จะตัวเล็กพอกับแฮนค็อกแล้วมั้งเนี่ย เท่ครับผม3 part มาตัดกันจ้า ดูตัวโมเดลกันก่อนนะครับผมนี่เลยโอ้โหหล่อเข้มโดนใจนะครับผม เท่มากๆดาบจะงอนิดนึงนะครับผมนะ ดูดีเลยนะฮะ โอเควางไว้ก่อนนะครับ มาประกอบกันครับผม โอเค อันนี้น่าจะถูกแล้ว เสียบเสาเข้าไปในที่โมเดลฐานมา ปึ๊บ ซึบ ดันฮะ โอเค ได้ละ ปรับองศาให้อยู่ตรงกลางนิดนึง โอ้ เสร็จแล้วครับผม S Hawk ของเราครับผมนะ โอ้ เท่มาก ตาสีไม่เหมือนชาวบ้านเขาเลยนะเนี่ย สีแดงเหลืองนะครับผม ดีเลยอันนี้ สวยเหมือนกันนะผมนะ ใช้ได้ครับผม มาเรียงตัวโมเดลกันก่อนนะครับ โอเคครับผมก็เสร็จกันไปแล้วนะครับผมกับ Volume 4 ของ EggHead นะครับผมนะ กับทั้งหมด 5 ตัวนะฮะ โอ้โห สวยๆ ทั้งนั้น น่าเก็บด้วยนะครับผม ใครมีต้องจัดของมาต้องจัดนะครับผมนะ โอเค วันนี้ไปก่อนแล้วนะครับผม ถ้าไม่มีอะไร unbox แล้วนะ เจอกันใหม่ในโอกาสหน้า ถ้ามีอะไร unbox อีกก็เดี๋ยวจะมาอีกทีแล้วกันนะครับ วันนี้เจอกัน บ๊ายบาย see you again next time bye.